ตอนที่ 151 ลงทุนในตระกูลจาง 2 สรุปง่ายๆ คือเพื่อแลกกับแร่ไฮเดราบาดของข้าข้าจะขอเป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลจาง ตระกูลจางจะได้รับแร่ไฮเดราบาดจากข้าเมื่อข้าได้เป็นเจ้าของอีกคนของตระกูลจาง หวังชงกล่าวพลางยกนิ้วชี้ขึ้นด้วยความมั่นใจ ทำไม่ได้ ผู้อาวุโสทั้งสองจากตระกูลจางโพล่งออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจ อย่ารีบปฏิเสธเงื่อนไขของข้าข้าไม่ได้ต้องการจะฮุบกลืนตระกูลจางของท่านตระกูลจางยังคงเป็นตระกูลของท่านทุกคนยังคงใช้อำนาจของตระกูลได้ตามปกติยังไงก็ตามสิ่งที่ข้าต้องการคือการมีสิทธิ์ออกคำสั่งในบางเรื่องของตระกูลจางเช่นกันพูดอีกอย่างก็คือแทนที่จะมีผู้นำตระกูลคนเดียวก็จะมีผู้นำตระกูลอาวุโสและผู้นำตระกูลรุ่นเยาว์หวังชงกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ถึงเช่นนั้นเราก็ไม่อาจยอมรับได้สิ่งนี้เกินกว่าที่พวกเราจะตกลงได้ จางเจียนและจางคงกล่าวออกมาด้วยความกังวลไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าหวังชงจะสนใจในงานของตระกูลจาง งั้นหรือ หวังชงหัวเราะเบาๆขณะที่มองไปยังพวกเขาทั้งสองคน ข้าคิดว่าพวกท่านน่าจะรับรู้สถานการณ์ของเหล็กวู่จือกันดีแล้วกำไรจากการขายเป็นราคาที่ไม่มีสิ่งอื่นเทียบได้เพียงแค่ดาบเหล็กวู่จือเล่มเดียวก็มากกว่าราคาดาบชั้นยอดของพวกท่านแล้วสมมุติว่าพวกท่านได้รับแร่ไฮเดราบาดจากข้า1 ใน 10ส่วนและสามารถตีมันขึ้นมาได้นั่นก็เทียบได้กับดาบชั้นยอดของพวกท่าน100เล่ม1 ปีมี 365 วันตระกูลจางของท่านสามารถตีดาบชั้นยอดขึ้นมาได้1เล่มในทุกๆ3วันหรือเปล่า จางคงและจางเจียนผงะออกไป สิ่งที่หวังชงกำลังแสดงให้เห็นในเวลานี้คือผลกำไรจากแร่ไฮเดราบาดมันเป็นจำนวนเงินที่มากเกินกว่าที่ตระกูลจาง หวง เฉิงและตระกูลหลู่จะจินตนาการได้ ผลกำไรตลอดทั้งปีของตระกูลจางไม่อาจเทียบได้กับการขายดาบเพียง 2-3 เล่มของหวังชงหากพวกเขายอมรับเงื่อนไขของหวังชงตระกูลจางจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับหายนะตามที่พวกเขาคาดเอาไว้ ความจริงแล้วมีแนวโน้มสูงมากที่พวกเขาจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้มันเป็นเงื่อนไขที่ดีสำหรับพวกเขา ยังไงก็ตามมันยังเป็นความลำบากใจมากเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะนำสถานะผู้นำตระกูลออกมาแลกเปลี่ยนกับผลกำไรดังกล่าว ไม่ได้ คุณชายชงเราไม่อาจยอมรับเงื่อนไขของท่านได้ จางเจียนกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่ดูย่ำแย่มากในเวลานี้ แม้ว่าเหมืองแร่ของท่านจะถูกขุดมาเกือบหมดแล้วเช่นนี้หรือ หวังชงกล่าวพลางยกถ้วยชาขึ้นมาจิบเบาๆ ครืน น้ำเสียงของหวังชงไม่ได้ดังไปแต่อย่างใดแต่สำหรับพวกเขามันฟังดูราวกับเสียงของสายฟ้าฟาดใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดฉับพลันนั้นความเย็นเยือกได้แล่นผ่านร่างกายของพวกเขาอย่างไม่อาจควบคุมได้ พวกเขาทั้งสองจ้องมองไปที่หวังชงด้วยดวงตาเบิกกว้างราวกับกำลังมองไปที่วิญญาณร้ายอยู่ราวกับว่าความลับที่พวกเขาพยายามปกปิดเอาไว้ในส่วนลึกภายในใจได้ถูกเปิดเผยออกมาต่อหน้าบุคคลที่พวกเขาต้องการให้ล่วงรู้น้อยที่สุดในเวลานี้ คุณชายชงท่าน จางคงกล่าวออกมาด้วยริมฝีปากที่สั่นเทาดวงตาเบิกกว้างจากความตกตะลึงปัญหาเกี่ยวกับเหมืองแร่ของตระกูลจางเพิ่งถูกสังเกตเห็นเมื่อไม่นานมานี้และพวกเขาก็ทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกมาถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่หวังชงก็ยังล่วงรู้เรื่องนี้อยู่ดี คือท่านจางคง ท่านจางเจียน หากข้าเข้าใจไม่ผิดตระกูลจางยังไม่พบเหมืองแร่แห่งใหม่ที่เหมาะสมในการขุดใช่ไหม หากท่านยังไม่สามารถหาเหมืองแร่ที่เหมาะสมได้ในเวลาอันสั้นจำนวนอัตราการขายของท่านภายในตลาดก็จะลดลงแน่นอนว่าท่านสามารถซื้อแร่จากตระกูลเล็กๆเพื่อชะลอเวลาไปได้อีกระยะแต่เมื่อพวกท่านทำเช่นนั้นไม่ช้าตระกูลอื่นๆก็จะรู้เรื่องนี้ เมื่อถึงเวลานั้นพวกท่านจะถูกบีบให้ตกอยู่ในความยากลำบากอย่างรวดเร็วข้าพูดถูกไหม หวังชงจิบชาเบาๆพลางวิเคราะห์สถานการณ์ของตระกูลจางออกมาอย่างสงบ ท่านรู้ได้ยังไง เมื่อมาถึงจุดนี้พวกเขาทั้งสองก็ไม่อาจรักษาความสงบบนใบหน้าเอาไว้ได้อีกต่อไปสถานการณ์ภายในตระกูลเป็นสิ่งที่พวกเขาตระหนักดีและโอกาสตามที่หวังชงกล่าวออกมานี้พวกเขาก็รู้ดีว่ามันเป็นไปได้สูงมากแค่ไหน ทันทีที่พวกเขาเริ่มซื้อแร่จากตลาดจำนวนมากๆมันก็เป็นการประกาศให้คนอื่นๆรู้ว่าเหมืองแร่ของพวกเขามีความผิดปกติสิ่งนี้จะทำให้พวกเขาเดือดร้อนมากที่สุด ดังนั้นแม้ว่าเหมืองแร่ของพวกเขาจะหมดลงอย่างรวดเร็วแต่ตระกูลจางก็จะยังไม่กล้าเคลื่อนไหวใดๆหลังจากนั้น หวังชงเพียงยิ้มเงียบๆเป็นการตอบคำถามของอีกฝ่าย แน่นอนว่าที่หวังชงล่วงรู้สิ่งนี้เป็นเพราะเขาได้เห็นมันมาก่อนด้วยตาของเขาเองจากช่วงชีวิตที่แล้วหากเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวตระกูลจางจะไม่มีทางหลีกหนีความตกต่ำที่จะมาถึงพวกเขาได้ กลุ่มช่างตีเหล็กที่ไม่มีเหมืองแร่ก็ไม่ต่างอะไรไปจากต้นไม้ที่ไร้รากหวังชงไม่คิดว่าตัวเองกำลังฉวยโอกาสจากอีกฝ่ายแต่เขากำลังเสนอหนทางช่วยชีวิตสำหรับพวกเขามากกว่า ข้าหวังว่าพวกท่านจะคิดทบทวนเรื่องนี้กลุ่มช่างตีเหล็กอื่นๆก็สนใจที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้เช่นกันหากว่าตระกูลจางได้รับเหล็กวู่จือไปจะต้องทำให้กลายเป็นตระกูลช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งได้แน่นอนทว่าไม่มีอาหารได้เปล่าในโลกนี้เนื่องจากข้ายินดีที่จะไม่ผูกขาดเหล็กวู่จือข้าย่อมหวังผลตอบแทนจากมันถามหน่อยว่าตระกูลจางมีสิ่งใดที่ทำให้ข้าควรให้ความสนใจเงินงั้นหรือแน่นอนว่าท่านไม่มีรายได้เทียบเท่ากับข้าข้ารู้ว่าพวกท่านไม่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้ดังนั้นพวกท่านควรกลับไปปรึกษากับผู้นำตระกูลของพวกท่านก่อนพวกท่านสามารถมาพบข้าได้หลังจากที่ตัดสินใจแล้วหวังชงกล่าวออกมาอย่างไม่แยแสการเป็นหุ้นส่วนจะได้ผลสมบูรณ์เมื่อทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะทำงานร่วมกันความแข็งแกร่งของตระกูลหวังจะเพิ่มมากขึ้นหากได้รับการสนับสนุนจากตระกูลจางแต่มันคงเป็นไปไม่ได้หากว่าตระกูลจางปฏิเสธข้อเสนอนี้ หวังชงเบื่อความคาดหวังบางอย่างสำหรับความร่วมมือครั้งนี้ตระกูลจางกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ และพวกเขาก็ต้องการทางออกเร่งด่วนมากที่สุดในขณะนี้ข้อเสนอของหวังชงเป็น ทางออกที่ดีที่สุดรับวิกฤตของตระกูลจางในปัจจุบันแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูดีในมุมมองของตระกูลจางที่ต้องยอมสละอำนาจของพวกเขาและปล่อยให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงการทำงานภายในตระกูลแต่มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ยิ่งกว่านั้นข้อเสนอของหวังชงเป็นข้อตกลงที่ได้ผลประโยชน์ร่วมกันพวกเขาแทบไม่มีข้อเสียเปรียบสำหรับข้อตกลงนี้บ่ายวันนั้นผู้นำตระกูลจางได้มาพบกับหวังชงด้วยตัวเขาเอง คุณชายชงข้าขอทราบได้ไหมว่าการเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของท่านในตระกูลจางท่านหวังว่าจะได้รับสิทธิ์มากแค่ไหนและท่านต้องการอำนาจภายในตระกูลของเราไปทำสิ่งใดสุดท้ายท่านยินดีที่จะเสนอเหล็กวู่จือให้กับเรามากแค่ไหน ผู้นำตระกูลจางกล่าวถึงจุดประสงค์ของเขาออกมาอย่างตรงไปตรงมา นี่เป็นครั้งแรกที่หวังชงได้พบกับผู้นำตระกูลจางในช่วงชีวิตที่แล้วเขาเป็นเพียงทายาทที่ไม่เอาไหนดังนั้นเขาจึงไม่มีสิทธิ์พบกับบุคคลระดับผู้นำตระกูลมาก่อน หวังชงสังเกตผู้ร่วมงานในอนาคตของเขาอย่างละเอียดผู้นำตระกูลจางสวมชุดคลุมสีขาวเรียบๆลักษณะภายนอกของเขาดูเป็นคนเรียบร้อยแต่ก็ไม่ได้ด้อยในความน่าเกรงขามในฐานะผู้นำตระกูลยิ่งกว่านั้นคำกล่าวของเขาชัดเจนและหนักแน่นในช่วงเช้าหวังชงเพิ่งได้สนทนากับจางคงและจางเจียนในช่วงบ่ายของวันเดียวกันอีกฝ่ายก็มาพบเขาโดยตรงแล้ว ตระกูลที่มีชื่อเสียงอย่างตระกูลจางมีมรดกสืบทอดมายาวนานการมอบอำนาจของตระกูลให้กับคนภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้แม้แต่ตระกูลเล็กๆที่จะยอมเสียสละอำนาจของตนเองไปพวกเขาก็ยังต้องใช้เวลาไตร่ตรองที่นานกว่านี้แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นผู้นำตระกูลจางกลับตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ความเด็ดขาดและความเข้าใจของเขาเป็นสิ่งที่คนทั่วๆไปไม่อาจจะมีได้ด้วยตัวตนของเขาหวังชงเชื่อมั่นว่าเขาคิดถูกแล้วสำหรับหุ้นส่วนกลุ่มนี้ ก็ไม่มีอะไรมากหวังชงกล่าวออกมาด้วยดวงตามั่นคงต่อหน้าของผู้นำตระกูลจางผู้โด่งดังเขาได้แสดงความทะเยอทะยานของตนเองออกมาในระดับหนึ่ง ข้าต้องการอาวุธครึ่งหนึ่งที่ตระกูลจางสร้างขึ้นมานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนอีกครึ่งหนึ่งข้าจะซื้อจากตระกูลจางนอกจากนี้อาวุธทั้งหมดสามารถขายให้ข้าได้เพียงคนเดียวเท่านั้นสำหรับอำนาจข้าต้องการให้ตระกูลจางทำงานให้กับข้าภายในระยะเวลา30ปีหลังจาก30ปีแล้วตระกูลจางจะมีอิสระเป็นของตัวเองความจริงแล้วข้ายินดีที่จะคืนอำนาจให้กับคนของตระกูลจางทั้งหมดด้วยตัวเองอยู่แล้ว30 ปี ผู้นำตระกูลจางผงะออกไปเล็กน้อยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมหวังชงถึงต้องการอาวุธจำนวนมากเช่นนั้นแม้ว่าตระกูลจางจะไม่สามารถตีอาวุธในระดับเดียวกับดาบเหล็กวู่จือขึ้นมาได้ก็ตามแต่ตระกูลจางก็ยังเป็นกลุ่มช่างตีเหล็กอันดับต้นๆของเมืองหลวง หากพิจารณาจากความสามารถของตระกูลจางแล้วภายใน30 ปีอาวุธที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้จะมีปริมาณมหาศาล ผู้นำตระกูลจางไม่อาจเข้าใจตรรกะเบื้องหลังในการตัดสินใจของหวังชงได้ ข้ายินดีรับเงื่อนไขของท่านแม้ว่าผู้นำตระกูลจางจะยังไม่มั่นใจนักก็ตามแต่เขาก็ยอมรับเงื่อนไขของหวังชงอย่างไม่ลังเลความจริงแล้วเงื่อนไขของหวังชงไม่ได้รุนแรงอย่างที่เขาคิดไว้ด้วยซ้ำอีกทั้งด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกได้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้ต้องการอำนาจเหนือตระกูลจางแต่เขาเพียงแค่ต้องการกำลังในการผลิตของตระกูลจางมากกว่า ท้ายที่สุดแล้วการเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็เป็นเพียงสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาบรรลุเป้าหมายเท่านั้นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้วนเวียนอยู่ภายในศีรษะของผู้นำตระกูลจาง ว่าแต่ไม่มีเงื่อนไขอื่นแล้วหรือผู้นำตระกูลจางกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยเขาไม่คิดว่าสิ่งที่หวังชงต้องการจะเป็นเรื่องง่ายๆเพียงเท่านี้และเหตุนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสงสัยมากที่สุด เป็นเรื่องง่ายจริงๆที่จะพูดกับท่านหวังชงหัวเราะเบาๆเสินไห่นำสิ่งนั้นออกมาผู้นำตระกูลจางจ้องมองการเคลื่อนไหวทั้งหมดด้วยความตั้งใจเขาเห็นเสินไห่นำกล่องไม้ใบหนึ่งออกมาภายในนั้นมีกระดาษอยู่เพียงไม่กี่แผ่นเท่านั้นความสับสนแผ่ขยายจนทั่วใบหน้าของผู้นำตระกูลจาง ท่านควรเข้ามาดูใกล้ๆหวังชงกล่าวผู้นำตระกูลจางพยักหน้ารับเบาๆพร้อมกับหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกล่องด้วยความระมัดระวังเขาสามารถบอกได้ทันทีว่ามันเป็นแปลนของเครื่องยิงหินแต่มันแตกต่างจากเครื่องยิงหินแบบดั้งเดิม เครื่องยิงหินที่หวังชงออกแบบมีหนามแหลมคมอยู่รอบๆซึ่งมันดูแข็งแกร่งกว่าแบบดั้งเดิมมากเพียงแค่เห็นก็สามารถทำให้รู้สึกหวาดกลัวได้มากแล้ว สำหรับแบบแปลนใบที่2เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรมันดูคล้ายกับกำแพงขนาดใหญ่แต่ที่มุมทั้ง4ด้านมีบางอย่างแปลกออกไป แบบแปลนใบที่3คล้ายกับแบบที่2แต่มันดูเหมือนกับมีหยดน้ำหลายหยดอยู่บนผิวของกำแพงแบบแปลนใบที่4ยังคงเป็นกำแพงเหล็กแต่มีรูหลายขนาดที่แตกต่างกัน แบบแปลนใบที่5แตกต่างจากใบที่4เล็กน้อย ยิ่งดูแบบแปลนเหล่านี้มากเท่าไหร่ความสับสนก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นบนใบหน้าของผู้นำตระกูลจางในฐานะผู้นำของกลุ่มช่างตีเหล็กที่มีชื่อเสียงเขาเคยเห็นแบบแปลนอาวุธและแบบแปลนอื่นๆมามากมาย แต่นอกเหนือจากแบบแปลนเครื่องยิงหินในใบแรกแล้วนั้นแบบแปลนอื่นๆเขาก็ไม่อาจเข้าใจได้แม้แต่นิดเดียวว่ามันมีไว้ทำสิ่งใด โครงสร้างคล้ายกำแพงเหล็กประหลาดนี้ผู้นำตระกูลจางรู้สึกว่าพวกมันเป็นส่วนประกอบของเครื่องจักรบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ หวังชงเพียงแค่แยกมันออกเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นผู้นำตระกูลจางไม่อาจรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้จะมีรูปร่างเช่นไรแต่เขามั่นใจมากว่ามันไม่ใช่อาวุธธรรมดาแน่นอน เครื่องจักรสงครามนี่คือสิ่งแรกที่พุ่งขึ้นมาในความคิดของผู้นำตระกูลจางเมื่อเขาได้ดูแบบแปลนทั้งหมดในเวลานี้ใบหน้าของเขาซีดเซียวไม่ต่างไปจากศพด้วยซ้ำตอนที่152เรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น ความต้องการของข้าเรียบง่ายหากยอมรับข้อตกลงนี้ตระกูลจางจะต้องช่วยข้าสร้างสิ่งเหล่านี้ตามแบบแปลนอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเป็นเวลา10ปีและชิ้นส่วนทั้งหมดจะต้องถูกประทับตราคงทนขั้น10หวังชงไม่รู้ความคิดของผู้นำตระกูลจางในเวลานี้หรือบางทีเขาอาจจะรู้แต่เลือกที่จะไม่ใส่ใจมากกว่าเขาเคาะปลายนิ้วชี้ลงบนโต๊ะเป็นจังหวะด้วยความมั่นใจ ตราประทับคงทนขั้น10งั้นหรือนั่นเป็นค่าใช้จ่ายที่น่ากลัวทีเดียวผู้นำตระกูลจางกล่าวพลางขมวดคิ้วแน่นเขาเกือบจะคิดว่าหวังชงต้องการก่อกบฏด้วยซ้ำแต่เมื่อได้ยินตราประทับคงทนขั้น10มันก็ทำให้เขาปัดความคิดนั้นทิ้งไป ท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ข้าจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองหวังชงกล่าวออกมาด้วยความสงบเขาอาจจะยังขาดในหลายๆสิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ต้องกังวลกับมันก็คือเงินค่าธรรมเนียมสำหรับการประทับตราสูงมากแต่ด้วยความสามารถทางการเงินของหวังชงในปัจจุบันมันย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาแม้แต่นิดเดียว ไม่มีปัญหาเราสามารถรับรองค่าใช้จ่ายค่าประทับตราล่วงหน้าได้ แล้วสำหรับเหล็กวู่จือล่ะผู้นำตระกูลจางกล่าวถามพร้อมกับจ้องมองไปที่หวังชงด้วยความกังวลจากข้อตกลงทั้งหมดเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขากังวลมากที่สุด หวังชงสามารถครองอำนาจภายในตระกูลจางได้แม้ว่าจะมีระยะเวลาถึง30ปีก็ตามเขาก็ไม่ได้มีความวิตกใดๆแม้แต่น้อยแต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นกังวลมากที่สุดคือเหล็กวู่จือที่หวังชงผูกขาดอยู่ในเวลานี้ มีเพียงคนที่อยู่ในแวดวงของการตีเหล็กเท่านั้นถึงจะรับรู้ได้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้น่ากลัวมากเพียงใดดาบเพียงเล่มเดียวสามารถขายได้ในราคาสูงถึง300,000ตำลึงทองนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การค้าขายอาวุธสำหรับเหล่าช่างตีเหล็กแล้วเด็กหนุ่มผู้นี้เปรียบได้กับเทพของพวกเขาก็ว่าได้ พวกเขาส่วนใหญ่ที่จะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ได้ร่วมงานกับเด็กหนุ่มผู้นี้ อย่างไรก็ตามเด็กหนุ่มผู้นี้ไม่ได้เปิดเผยตัวออกมาต่อหน้าสาธารณชนและมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดสัมพันธ์กับตระกูลหวังเช่นกัน ไม่เช่นนั้นแม้เพียงแค่เขาเดินเล่นอยู่ตามท้องตลาดความน่าเกรงขามและบารมีของเขาจะต้องปรากฏขึ้นในสายตาของทุกๆคนมากกว่านี้แน่นอนอิทธิพลของเหล็กวู่จือสูงล้ำมากเกินไปและมันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดตระกูลจางให้พวกเขาต้องการจะร่วมงานกับหวังชงหากพวกเขาได้รับเหล็กวู่จือมาแล้วการขึ้นเป็นตระกูลช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งของพวกเขาย่อมไม่ใช่ความฝันตามหลังหวังชงอีกต่อไป นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเลือกจะมาพบกับหวังชงในวันนี้ ข้าสามารถแบ่งขายเหล็กวู่จือให้ท่านได้20,000ตำลึงทองต่อเดือนท่านจะสามารถสร้างกำไรได้เท่าไหร่นั่นขึ้นอยู่กับพวกท่านเองไม่เกี่ยวข้องกับข้าแต่ข้ามีเงื่อนไขในการขายดาบเหล็กวู่จือของพวกท่านอยู่2อย่างอย่างแรกคือพวกท่านไม่สามารถใช้ชื่อของข้าในการขายได้ อย่างที่2ข้าจะตรวจสอบว่าท่านสามารถขายดาบเหล็กวู่จือได้เท่าไหร่ต่อเดือนสำหรับตอนนี้ยอดขายทั้งหมดจะถูกกำหนดไว้ที่4เล่มต่อเดือนหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในอนาคตข้าจะบอกกับท่านอีกครั้งนอกจากนี้ดาบเหล็กวู่จือที่ตีขึ้นมาสามารถขายให้กับกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิเท่านั้น หวังชงกล่าว4เล่มอีกหรือมันไม่น้อยเกินไปเหรอท่านสามารถเพิ่มได้อีกไหมผู้นำตระกูลจางกล่าวถามพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยทำเช่นนั้นไม่ได้หวังชงกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มแม้จะดูเหมือนว่าเขาเปิดโอกาสสำหรับการต่อรองแต่น้ำเสียงของเขากลับแตกต่างจากท่าทีของเขาอย่างสิ้นเชิง หากว่าวัตถุดิบล้ำค่าอย่างเหล็กวู่จือสามารถหาซื้อได้ง่ายท่านคิดว่ามันจะยังรักษาราคาเช่นนี้เอาไว้ได้ไหม แต่ข้าจะไม่แปลกใจหากว่ามีลูกหลานของตระกูลจางที่ไม่รักดีแอบนำดาบเหล็กวู่จือออกมาขายในตลาดเป็นครั้งคราวท่านไม่เห็นด้วยหรือ ฮ่าฮ่าคุณชายช่างหลักแหลมยิ่งนักท่านไม่ต้องกังวลเลยตระกูลจางของเราจะรักษาเงื่อนไขของท่านอย่างดีที่สุด ผู้นำตระกูลจางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประทับใจต่อเด็กหนุ่มเบื้องหน้าของเขาคนนี้ เป็นไปตามที่หวังชงได้กล่าวออกมาหากวัตถุดิบล้ำค่าอย่างเหล็กวู่จือถูกขายออกมาในตลาดมากเกินไปราคาของมันย่อมลดลงแน่นอนยังไงก็ตามหากว่ามีอาวุธเหล็กวู่จือถูกปล่อยขายในตลาดเพียง1หรือ2ชิ้นไม่ย่อมไม่ส่งผลกระทบต่อราคาของอาวุธเหล็กวู่จือเท่านั้นแต่บางทีมันอาจช่วยส่งเสริมความต้องการของตลาดได้อีกด้วย ในความจริงแล้วมันเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าราคาในตลาดจะสูงกว่าราคาในกองทัพพิทักษ์จักรพรรดินี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างผลกำไรจากการขายอาวุธเหล็กวู่จือในระยะยาวในแง่นี้เด็กหนุ่มผู้นี้ได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้ว มีผู้นำตระกูลน้อยมากที่จะมีความเข้าใจในระดับเดียวกับเขา ยังมีอีกเรื่องหนึ่งข้าคิดว่าคุณชายคงจะรู้แล้วเราไม่มีแร่อะไรให้ใช้ในตอนนี้ ผู้นำตระกูลจางกล่าวออกมาด้วยใบหน้าอับอายเหมืองแร่ของตระกูลจางกำลังจะหมดลงในอีกไม่นานนี่เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเขาในการเป็นหุ้นส่วนและยังเป็นจุดอ่อนมากที่สุดสำหรับตระกูลจางในเวลานี้พวกเขากังวลว่าหวังชงจะเปลี่ยนการตัดสินใจของเขาจากเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงจะไม่ยกเรื่องนี้ออกมากล่าวถึงเมื่อยังไม่ได้ข้อสรุปทั้งหมด ฮ่าฮ่าหวังชงหัวเราะลั่นพลางยืนขึ้นดูเหมือนว่าเขาคาดไว้แล้วว่าผู้นำตระกูลจางจะกล่าวถึงเรื่องนี้ออกมา เรื่องนี้แก้ไขได้ง่ายมากข้าได้เตรียมเหมืองแร่ขนาดใหญ่เอาไว้ให้ท่านแล้วหวังชงกล่าวพร้อมกับนำม้วนเอกสารบางอย่างออกมากางต่อหน้าของผู้นำตระกูลจาง นี่เมื่อเห็นเอกสารนี้ใบหน้าของผู้นำตระกูลจางก็เต็มไปด้วยความตกตะลึงเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลจางจะได้รับการแก้ไขโดยหวังชงเช่นนี้ ผู้นำตระกูลจางก้าวออกมาจากทางเข้าตำหนักตระกูลหวังโดยที่ในมือของเขาถือม้วนเอกสารเอาไว้ความสับสนบนแผ่ขยายอยู่บนใบหน้าของเขาความจริงแล้วเขายังรู้สึกว่าตัวเองกำลังฝันไปอยู่ด้วยซ้ำเขาพบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องจริง หลายปีผ่านมานับตั้งแต่เขาได้กลายมาเป็นผู้นำตระกูลความคิดของเขาก็หนักแน่นและชัดเจนมากจนไม่อาจสั่นไหวได้ด้วยปัจจัยภายนอกแต่สำหรับเรื่องนี้เขากลับรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังฝันไปมากกว่า นายน้อยกำไรจากการขายอาวุธเหล็กวู่จือน่ากลัวมากทำไมท่านถึงยินดีจะแบ่งมันให้กับตระกูลจาง มันจะไม่ดีกว่าหรือหากท่านเก็บมันไว้เองเซินไห่กล่าวถามขณะที่ยืนอยู่ด้านหลังของหวังชงในตระกูลหวังเซินไห่และเมืองหลงเป็นเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถปฏิเสธการตัดสินใจของหวังชงได้ ผลกำไรจากการขายอาวุธเหล็กวู่จือนั้นน่ากลัวเกินไปดังนั้นเซินไห่จึงอดไม่ได้ที่จะคิดว่าพวกเขาเสียเปรียบสำหรับข้อตกลงนี้ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มผลกำไรหวังชงกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มบางๆอาวุธเหล็กวู่จือที่เขาออกแบบด้วยตัวเองสร้างผลกำไรได้มหาศาลอย่างเช่นนรกอาลัยเพียงเล่มเดียวมันก็ทำให้เขาได้รับเงินถึง300,000ตำลึงทองนี่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าจินตนาการถึงด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรมันก็ยังสามารถสร้างขึ้นมาได้เพียงเดือนละ1ชิ้นเท่านั้นและหากว่าหวังชงไม่ได้ทำการปรับแต่มันด้วยตัวเองมันก็ไม่สามารถเรียกราคาได้ถึงระดับนี้แน่นอน ดังนั้นการขายแร่ให้กับตระกูลจางจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถสร้างดาบเหล็กวู่จือได้ออกมาอีกหลายรูปแบบโดยที่ไม่ทำให้ชื่อเสียงของเขาลดลงไม่เพียงแต่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อยอดขายอาวุธเหล็กวู่จือของเขาเท่านั้นแต่มันยังช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับเขาเพิ่มขึ้นอีกด้วย ด้วยเงินที่เพียงพอเท่านั้นเขาจึงจะสามารถทำตามแผนการขั้นต่อไปของเขาได้ ตระกูลจางมีประสิทธิภาพมากกว่าที่คาดเอาไว้ภายในคืนนั้นพวกเขาได้ลงชื่อในสัญญาข้อตกลงของหวังชงเป็นที่เรียบร้อย ตระกูลจางได้ซื้อสิทธิ์ในการขุดแร่ออกจากเหมืองของหวังชงในราคา 500,000 ตำลึงทองในขณะเดียวกันพวกเขายังได้จ่ายเงิน1 ล้านตำลึงทองสำหรับการซื้อสิทธิ์บางส่วนในการขายแร่ไฮเดราบาด ผลรวมจากการทำข้อตกลงในครั้งนี้มีมูลค่ารวมถึง 1,500,000 ตำลึงทองแต่ด้วยความขาดสภาพคล่องทางการเงินของตระกูลจางในเวลานี้หวังชงจึงยืดเวลาชำระให้กับตระกูลจางเป็นเวลา3งวดภายในระยะเวลา3ปีพวกเขาจะต้องชำระให้กับหวังชงเป็นเงินหรือสิ่งอื่นๆที่พวกเขาทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกัน เรื่องนี้ยังไม่ได้ประกาศออกมาให้ทุกๆคนได้รับรู้นอกเหนือจากหวังชงก็มีเพียงผู้อาวุโสอีก 2-3 คนของตระกูลจางที่รู้รายละเอียดของข้อตกลง เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงไม่นานก็ผ่านไปแล้วหลายวัน ดวงจันทร์แขวนเด่นอยู่กลางท้องฟ้าที่มืดมิดความเงียบสงบแผ่ขยายภายในเมืองหลวงทางทิศตะวันออกของเมืองหลวงห่างจากโรงกลั่นตระกูลโจไปราว100ชางเงาของคนผู้หนึ่งปรากฏอยู่ด้านหลังต้นไม้ใหญ่ราวกับวิญญาณร้ายเงาของคนผู้นี้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเล็กน้อยพลางส่ายศีรษะไปมาเบาๆขณะที่กระโดดขึ้นไปบนหลังคาของบ้านที่อยู่ไม่ไกลออกไป เจ้าศิษย์ชั่ว ข้าปฏิบัติต่อเจ้าราวกับลูกชายของข้าแท้ๆแต่เจ้ากลับร่วมมือกับคนนอกทรยศข้าขณะที่เดินโซเซอยู่บนหลังคาออร่าทมิฬได้แผ่ขยายออกมาจากร่างของเขามันทำให้เขาดูคล้ายกับปีศาจร้ายที่น่าหวาดกลัวเมื่อท้องฟ้าเริ่มเปิดออกแสงสว่างจากดวงจันทร์ได้ลอดผ่านลงในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถมองเห็นใบหน้าชราของผู้อาวุโสคนนี้ได้ เลือดสีแดงสดไหลผ่านออกมาระหว่างนิ้วมือของเขาขณะที่เขาจับหน้าอกของตัวเองแน่นแต่สิ่งที่น่าหวาดกลัวมากกว่านั้นคือดาบยาวกว่า2 ชางที่ปักอยู่กลางหลังของเขา ศิษย์ชั่วข้าไม่มีวันให้อภัยเจ้าข้าสาบานว่าจะต้องล้างแค้นเจ้าให้ได้ดวงตาของผู้อาวุโสผู้นี้เปลี่ยนสีแดงก่ำเมื่อมองเข้าไปมันทำให้มองเห็นภาพกองซากศพนับไม่ถ้วนและทะเลเลือดที่ทอดยาวออกไปจนสุดสายตา พับภาพคงกลิ่นอายที่น่าหวาดกลัวจากร่างกายของผู้อาวุโสคนนี้ทำให้นกที่เกาะอยู่บนต้นไม้ด้านข้างตื่นตระหนกจนบินว่อนขึ้นไปในท้องฟ้าในบริเวณใกล้เคียงสุนัขเฝ้าบ้านถูกรบกวนด้วยสัมผัสอันตรายของพวกมันฉับพลันนั้นพวกมันก็พากันเห่าและหอนขึ้นมาด้วยความกระสับกระส่าย เกิดอะไรขึ้นทำไมหมาพวกนี้ถึงได้เห่าหอนกันในเวลานี้เสียงพึมพำของสามีภรรยาคู่หนึ่งดังออกมาจากบ้านหลังเล็กๆด้านข้าง ทันใดนั้นปลายเท้าของผู้อาวุโสคนนี้ก็ยุบลงไปในกระเบื้องหลังคาที่เปราะบางเขาพลัดตกลงมาเบื้องล่างก่อนจะลากตัวเองเข้าไปในตรอกมืด เลือดสีแดงสดยังคงไหลออกมาจากบาดแผลบนหน้าอกขณะที่ลมหายใจของเขาค่อยๆแผ่วบางลงมากลงไปเรื่อยๆเส้นผมสีดำขลับของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวตั้งแต่ปลายเส้นผมไปจนถึงโคนผมอย่างรวดเร็ว พริบตานั้นเส้นผมของผู้อาวุโสคนนี้ก็ได้เปลี่ยนสีขาวโพลนทั้งศีรษะเช่นเดียวกับที่เขานอนนิ่งบนพื้นไม่ไหวติง ฟุบฟุบฟุบหลังจากที่ผู้อาวุโสคนนี้หมดสติไปด้านไม่นานออร่าพลังที่แข็งแกร่งราวกับมหาสมุทรกลุ่มหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในระยะที่ไกลออกไปคนเหล่านี้เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วจนน่าตกตะลึงเป็นไปไม่ได้ที่คนทั่วๆไปจะมองเห็นการเคลื่อนไหวของพวกเขาสิ่งที่เห็นมีเพียงภาพเบลอในความว่างเปล่าขณะที่พวกเขาพุ่งผ่านออกไปเท่านั้น ฟุบฟุบฟุบพริบตาเดียวบุคคลที่มีรูปร่างคล้ายกับวิญญาณร้ายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาบนหลังคาที่ผู้อาวุโสพลัดตกลงไปเมื่อสัมผัสได้ถึงอันตรายสุนัขรอบๆก็เริ่มเห่าหอนขึ้นมาอีกครั้ง ไปให้พ้นเงาสีดำตวาดขึ้นพร้อมจ้องไปที่สุนัขเหล่านั้นแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปหลายชางก็ตามแต่สุนัขหลายตัวก็ล้มตัวลงไปกับพื้นพร้อมกับเลือดสีแดงเข้มไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดของพวกมัน ตาเฒ่าไม่อาจไปไหนได้ไกลหากเขาฟื้นขึ้นมาคนที่จะตายก็คือเรา ตรวจสอบให้ละเอียดเราจะต้องหาตัวเขาให้พบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขณะที่ยืนอยู่บนหลังคาเงาดำสองสามร่างได้กวาดตามองออกไปรอบด้วยความเย็นชาแม้แต่อากาศก็ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปด้วยซ้ำเมื่อถูกพวกเขาจ้องมองในไม่ช้าสายตาของพวกเขาก็จ้องมองไปยังผู้อาวุโสที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นยังไงก็ตามเมื่อเห็นเส้นผมที่เป็นสีขาวโพลนพวกเขาก็รีบหันไปทางอื่นทันที ที่แท้ก็แค่ขอทานเฒ่าไปกันเถอะฟุบฟุบฟุบไม่มีใครเห็นว่าพวกเขาเคลื่อนไหวได้ยังไงแต่ในพริบตานั้นพวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในสามทิศทาง รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang